เฮ้ย ทำไมอันนี้
ใช่
Story เขาเขียนมาเหรอ?
เขาเขียนมา มี add แต่งเติมนิดหน่อย
โอ้ เติมช่วงไหน
อ่า
ช่วงแบบ ช่วงแบบว่าให้แบบเอนจอยกับการแบบกะเทาะเปลือกของลูกมังกรเหรอ?
ใช่ แล้วก็สไลเดอร์ลงด้วย
เอออันนั้นเจ๋งมาก
อืม
แล้วก็เปลี่ยนเหตุการณ์บางอย่าง
อืมชอบ
อะไรงี้นิดหนึ่ง
อืม โอ้โฮ
อา
ก็เหมือนอ่าน เหมือนฟังนิยาย เหมือนแบบฟีลแบบเหมือนอยู่ในนิยายเลยอะเออ
ใช่ ใช่ใช่เนี่ยชอบคนเล่าเรื่องไง
อร่อยนะอร่อย
เสพเนื้อเรื่อง
<chuckles>
<chuckles>
รู้สึกได้เลยว่า ถ้าหันไปข้างหลัง ก็คือจะเห็นคุณชา อืม อามิตาพุทธ
อืม
ใจเย็น ๆ นะโยมเล <chuckles>
โอ้โฮ คือต้องนึกคำคมตลอดเวลาเลย ผมมันยาก
ใช่ๆ
เออ
ยากจัด
แม่งพูดยากมาก เออ แต่คุณชาพูดแบบไอ้นี่นะ ไม่หลุดคานะโคตรดีอะ
อืม จริง
โอ้โฮ แม่งยากจริง เหมือนแบบคนไปบวช มาจริง ๆ <chuckles>
คือแบบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยพูดแล้วก็แบบพูดมาเป็นคำคมอย่างเงี้ย
เออ แต่ก็ฟีลแบบเหมือน
เออ
เขาเรียกอะไร พระที่แบบ
อืม
เขาเรียกอะไร Monk ที่ค่อนข้างนิ่ง ๆ อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ ค่อนข้างสำรวม
เออ
ใช่ ๆ แต่ต่อยหนักนะต่อยหลับเลยอะ
ต่อยหนักต่อยหนัก
เขาเป็นอะไรนะ เขาเป็น Half Orc <chuckles>
อา
<chuckles>
กูจะไม่ยิง Sacred Flame แน่ เหี้ยเอ๊ย
<unintelligible> มันไม่ค่อยติดอยู่แล้ว
อืม แม่งโคตรกากเลยอะ
อืม
เออ มอนมันกากมากเลยอะ
อืม
อามันจะ
ขนาดมันมันตัวแรกก็ยังไม่โดนทำตั้งหลายทีด้วย
<chuckles>
เกือบตายแล้ว เกือบหลับแล้ว
ดีซีต่ำไปหน่อย มัน สิบ เองอะ
ใช่เอ
อืม
ซี มันไม่เท่าไรเอง ตัวตัวแรกมันเอาไว้นี่เฉย
อืม
ๆ นะ แต่มันรุมมันก็โหดไง
อืมเน้น
เฮ้ ตัว
ใช่
จำนวน
รุมนะเนี่ย น่ากลัวโคตร
ใช่
อย่าให้มันได้ตีนะ <chuckles>
เฮ้ย เหลือเลือด หนึ่ง มั้งน่ะ ตอนนั้นน่ะ โอ้โฮ
มันทอยสูงไง ถ้ามันทอยไม่สูงก็
ก็ไม่เป็นไรพอ
น่าจะอีกเรื่องอะเออ
อืม
พอยืนแล้ว โอ้โฮมัน
<chuckles>
อืม
จริง
มอนทอย ยี่สิบ สุดยอดเลย <chuckles>
<chuckles> เสียวเลยอะ หน้า หน้าชาเลยตอนนั้นน่ะ
ผมแบก ability check มาเนี่ย
<chuckles>
เออ Saki เช็กดี
เป็นคนนำ เออ แล้วก็แบบ
อืม
ใช่ๆ
คริบ่อยมาก
อืมอืมโอ้ดวงดีอะวันนี้ <chuckles> อยู่
เออดวง
แต่แต่
เป็นรอบแรก
ดีมาก
รสชาติ
ที่ถอดช้า
รสชาติตัวละครสนุกดีนะ อืม
อืม
ใช่
อา
เป็นโจรนะติดคุกมา
อืม
ก็ดีนะ มือไวสมกับคนที่เคยเป็นโจรมาก่อน
เออ ใช่
อืม
ไวดี
กูก็แบบทอยได้แบบสมกับเป็นลูกคุณหนูจริง ๆ แบบ อื้อฮือ แบบเหมือนไม่เคยทำอะไรจริง ๆ ชีวิตเนี้ย อยู่แต่ในนั้นน่ะ
เออ เนาะ มัน
สู้ไม่ได้เลย
เป็นหนอนหนังสือไง อยู่แบบอยู่กับหนังสืออยู่ที่บ้าน
เออ ไม่ไม่มีประสบการณ์จริงสักที
<laughs>
อื
<chuckles>
เออใช่
ม
โอ้โฮ เชี่ย แม่งแบบเป็นใจ
อันนี้แบบเรนเจอร์ประสบการณ์โชคโชน
เออ
เออ คุณชาก็คอยแบบ เออพูดน้อยต่อยหนัก
อืม
เออ มันเป็นคนพูดน้อยต่อยหนัก
เนี่ยพูดแล้วตอนนั้น
เออ จริง อย่าให้ได้ลงมือนะ ต่อยเกือบตาย
อืม
<chuckles> ต่อยหนักจริงด้วย <chuckles> ไม่ใช่คำเปรียบเปรย
<chuckles>
อืม
โอ้โฮ อืม เป็นไงคุณเมย์ ดี เอ็ม รันวันนี้เป็นไงบ้างขอแบบรีวิวหน่อย
ดีครับผม มีบางช่วงที่แบบผมจะงง ๆ บ้าง อะไรอย่างงี้
อ่า
อืมเข้าใจ
แล้วก็ เสียดายภาษาในหนังสือเหมือนกัน เพราะบางอันมันก็สวย แต่แบบผมจำไม่หมด ผมจำเป็นสรุปคร่าว ๆ เอา แล้วก็เติม ๆคำไปอะไรงี้
อืม
อ่า
อืมก็โอเค
อือ ๆ
โอเคแล้วครับผมว่า enjoy
เออ enjoy นะตอนแบบได้ดูรูปมังกรได้ดูอะไร
อา
อืมอืมอืม
ก็รู้สึกว่าเออมันมันมันเหมือนมันครบแบบมันเหมือนมัน real ดีอะเออมีอบอุ่นหัวใจหน่อย
อืมอืม
อือ ๆ ๆ
ๆอืมอันอันนี้ใช่ที่รันโต๊ะที่แล้วเปล่าเรื่องนี้เรื่องแบบนี้เลยเปล่า
ไม่ ไม่ใช่
อ๋อคนละ story
ตัวที่แล้ว ตัวที่แล้วใช้อีกอันหนึ่ง มันจะแบบ
อา
อีกอันมันเริ่มแต่ level ห้า ไง มันก็จะโหดกว่านี้ อะไรเงี้ย
อืม
ก็แบบ intense กว่านี้
อ๋อแต่อันนี้มันก็สมบุกสมบันดีเหมือนกันก็ก็ดูแบบเป็นเหมือนบ้านนอกๆดีเนาะในความคิดเลยนะ
อืม
อา
แบบฟีลแบบนักผจญภัยบ้านนอกอะมันก็จะประมาณ
เออ
เนื้อเรื่อง Novice ไง เพิ่งเริ่ม
อืม
ไม่ค่อยมีอะไร
อืมไม่ค่อยมีอะไรมีมีแต่แบบแบบรสชาติแบบ ดี แอนด์ ดี แบบเบสิกเบสิกเริ่มต้นแล้วก็ได้สู้นิดหน่อย
อืม ใช่ใช่
อืม
สู้ไม่นานด้วยไม่ยืดดี
อืมโห
อืม
นึกถึงไอ้นี่แหละอะไรนะเราทำอะไรนะชื่ออะไรนะคุณเมย์ที่เราทำกันอันแรกอะชื่ออะไรเราจำไม่ได้ละเออ
อือฮึ
แม่งโคตรยากเลยอะไอ้ไอ้ตี
อะไรเหรอ?
Golem ใน
อ๋
อ๋อ <chuckles>
ห้อง
อ
โอ้โห
ล ดี แอนด์ ดี ครั้งแรกของแก๊งเรา
แต่ละ
Legend of Aeolian
อืม เออ Legend of Elric โอ้โหแบบ
เออ
fight แต่ละ fight นี่แม่งคิดนานมากเครียดมากแม่งยากมากแบบโอ้โหแต่มันจริงใช่
อืม
อือๆ
เค้นแบบ
ยากไปหน่อย
ยากไปหน่อย
เค้นทุก เค้นทุก skill อะโอ้โหวันนี้ก็สนุกดีเป็นไงคุณซากิวันนี้
สนุกมากครับ
จอย
ผมชอบมาก
อืม
อ
อืม
ใจที่ชอบนะครับ
า
หวังว่าจะมีครั้งหน้า
อ๋ออยากมีครั้งหน้าใช่ไหมอืมแต่ลิแต่รสชาติตัวละครอร่อยกว่าที่คิดว่ะเอาจริงแล้วอืมสนุก
อืม อืม
เล่นกันดีครับ
อืม
โรลกันดี
อืมอืมเราไม่ไม่หลุดเลยมั้งอืมไม่มีหลุดเลยถือว่าแบบเจ๋งดีอืม
ใช่ ๆ
นี่ครับเลยเป็น ranger ขี้เล่นวะ
เออเป็น Ranger ขี้เล่นกวนประสาทแต่ก็แม่งแบบดูเหมือนพระเอกเพราะแม่งเสือกเก่งเนี่ยแหละไอ้เหี้ยเอ้ย
<chuckles>
เออนึกพูดพูดตรงๆอะไม่ได้อวยนะแบบแต่แบบแม่งดูแบบกวนส้นตีนน่ารำคาญเหมือนกันนะ
แบบเหมือนทำเป็นทุกอย่างอะ
เออแต่แม่งเสือกเก่งไงตีตีโป๊ะๆตีๆโป๊ะๆ
เนี่ย
เออ
ถ้าเป็น Pokémon น่ะ อา ก็คุณซากิเป็นเหมือน Satoshi อย่างเงี้ยอืม
อ๋อ
ส่วนคุณเร Natsumi ผมก็อาจจะเป็น อ่า Takeshi อย่างเงี้ย <chuckles>
อา
เกม Pokémon
โอ้
อืม
<chuckles>
อืม
ครบรสดี
อืม
อือ ๆ
สามคนน่าเสียดายที่มีสามคน เอ้ย
การผจญภัยมันจะ พอมันเป็น beginner มันจะขาดรสแบบว่า เรียกอะไรอะ สถานการณ์เครียดจัด ๆ อะไรขนาดเนี้ย มันจะไม่มีไง
ไม่ไม่ค่อย challenge เท่าไหร่
อันนี้เป็น begin ใช่
อืม
แต่ก็ดีที่แบบช่วงต้นไปรุมคุณเล แล้วก็สถานการณ์เกือบตาย มันก็จะได้แบบอันนี้มาอยู่
ความแบบ
ใช่
อืม
ไอ้นี่มา อืม กูอีกแล้ว
อืม คุยแล้ว
<chuckles> อันนั้นคือเครียดเลย
ดีที่ไม่ตายนะครับผม
ใช่ก็เหลือหนึ่ง
เฉียดเฉียดมากเลยเหรอหนึ่งอ่ะ
เออ
คุณเมย์ไม่ตามแล้วเหรอ?
ตีทีละห้ารู้ตัวอีกทีเหลือ หนึ่ง
ตอนแรกว่าจะ เห็นว่าใกล้ตาย ก็เลยว่าจะโกงเต๋าให้แค่เกือบตาย แต่มันออกอย่างงั้นจริง ๆ นะ
อ๋อ
อ๋อ เหรออ๋อ
มันออกเหลือ หนึ่ง จริง ๆ
เหี้ย
โอ้โห
โอ้โฮ ยิ่งไอ้นี่ไปใหญ่เลย
ดวงดวงดี
เพราะรู้ว่าถ้าล้มอะชุบกันยากแน่ตี้
เออ
เนี้ย
ยังไงอะ
มันไม่มี
มันไม่มี
ตัว
ทรัพยากรน่ะ
<unintelligible> อะ
ปัญหาคือเป็นหมอด้วยที่โดนอะ
เออ คือ
อืม
หมอล้มแล้วใครจะรักษา <chuckles>
เออแล้วถ้าเกิดสมมติว่าแบบไม่มีอย่างเงี้ยต้องรักษายังไงไอ้สงสัยอะ
อา ลองทำ
ถ้าล้มอะแบบสมมติว่า cleric ล้มอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำให้กลับมาลุกได้ยังไง
สามารถใช้ Action Heal เพื่อดึงขึ้นมาได้ครับ เลือดจาก ศูนย์ ก็กลับมาเป็น หนึ่ง
อ๋อ
ใช่ ก็จับลุก จับลุกอยู่อย่างงั้นนะครับ
จับลุกเหมือนบนบนเกียรเหรอ
ใช่ๆ
อาใช่ ๆ ๆ ๆ
แล้วก็จะ เขาเรียกอะไร Move น่าจะหาย เพราะเพิ่งลุก
อืม
แล้วก็ใช้ แอกชัน ไม่ได้ มันก็ลุกมากินยาไม่ได้สิ
ยามีหรือเปล่าเหอะ
อืมใช่ลุก ลุกกินยาไม่ได้
ต้อง ต้องให้เพื่อนกรอกปากอย่างเดียว
อืม
ไม่มียาด้วย
มันก็ยาก
ใช่
อืม ไม่มียาไม่ใช่เหรอ?
ก็ต้องแบบใช้ Healing Word
อืม
อืมคิดว่า
อืมถ้า อืม
ข้างหน้าจะมีไหมครับ
ถ้าเป็นเมื่อกี้คงจับลุกนอน ๆ
อืมโอ้โหเอาเวลาไปตีดีกว่า
แต่น่ายัง
<chuckles>
อืม
อืม
อืมไม่รู้แต่ไม่รู้ว่า
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ?
แต่เมื่อกี้ไม่รู้ว่า ดี เอ็ม จะซ้ำหรือเปล่าไงถ้าล้มอ่ะ
ไม่รู้อะ
อือ
ตาม
อ่า
มันอยู่ที่
สถานการณ์มั้ง
ไม่ก็ตามสถานการณ์
อืม
ก็ roleplay มอนด้วย มอนมันก็ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น
อ๋อเออคิดว่าข้างหน้าจะมีไหมโอกาส
อืม ติดใจ ใจ มีคนติดใจ
อืมผมอยากเล่นมากเลย
อืมสนุก
ผมชอบผมชอบ
อืมดูดูดูเล่นคล่องดีนะ
ยังไม่ได้วางแผนไว้เลย
ชอบ
อืมถือว่า
อืม
ไวอยู่นะสองชั่วโมง
แคมเพนมันสั้นนิดเดียว
อืม
อืม ต้องดูคนอื่นว่างด้วยแหละ
ใช่ใช่ใช่ผมเลยถามไว้ก่อน
อืม คิดว่าไงอะ
งี้ตารางค่อนข้างวุ่นวาย ยังนัดอะไรไม่ได้เลยครับ
เนาะอืม
อ๋อ
มัน <tsk> พูดตามตรง ก็คือแบบ โอ้โฮ มันกินเวลาอะคุณซากิอืมเหมือนที่เคยบอกอะ
อืมใช่ใช่เข้าใจอยู่
อืม ไม่งั้นมัน
อันนี้มัน
มันทำหลายอย่างด้วยแหละ
ความยุ่ง
เดียมเยอะ
อืม
แต่แค่ของอันเนี้ยมันง่าย เพราะแบบมันมีหนังสือให้ แล้วก็ เอ่อ ข้อมูลค่อนข้างแป๊บเดียวสั้น ๆ อะไรอย่างงี้ ไม่ได้ซับซ้อนมาก
อืม
อืม
แต่ถ้าเป็น dungeon อื่นที่เคยเตรียมแบบ เท่าที่ได้ลองเล่นแบบว่าพวกแคมเพนที่มันให้มาบ้างอะนะ ก็คือ หนึ่ง dungeon มันก็มีหลายห้องถูกไหม
อือฮึ
มันก็จะแบ่งแบบ
อืม
subset แบบ ยี่สิบ อัน อะไรเงี้ย
อื้อฮือ
อันหนึ่งอาจจะมีแบบ
อ๋อ
ยี่สิบ เอ ยี่สิบ บี สอง เอ สอง บี สอง ซี อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบเตรียมแต่ละห้อง แต่ละห้องไป กำลังจำแล้วก็อ่านรอ อย่างงี้
อืม
ใช้เวลาเตรียมช่วงแรกค่อนข้าง
อืม
ค่อนข้างนานนะครับผม ยิ่งถ้าแบบเขียนแคมเพน อะไรเงี้ย มันควรจะเขียนให้เสร็จก่อน
อืม
อืม
เขียน
แต่
แต่เขียน
แคมเปญ
มีหนังสือมันก็สะดวกอะ
ได้นะ
เอาตรง ๆนะเนื้อเรื่องไม่แย่ด้วย
อืม ใช่ใช่
อืม
แต่หนังสือผมหมดแล้ว ผมไม่มีหนังสือไหนเอามาให้เล่นแล้ว ก็เลยต้องเขียนแคมเพนเอง
<chuckles>
โอ้โห
แต่มันก็ไม่มีแบบรูปตัวละครมาใช้อะ
อ๋อ
เว้นจะต้องแบบ แค่ใช้แบบเอามาเป็นรูปตัวไอ้นี่
เปลี่ยน
ตัว monster
อืม
อืม
แต่มัน ถ้า monster มันพอใช้ได้ แต่เรื่อง เอ็น พี ซี บางตัว ถ้าเป็น เอ็น พี ซี หลักอะควรจะจ้างวาด แต่ถ้าเป็น เอ็น พี ซี แบบตัวเฉย ๆ อะไรเงี้ย มาแป๊บ ๆ ก็
อืมต้องวางแผนระบบเนี่ย
อ่านี่
ถ้าอยากทำเป็นแบบหนึ่ง
อืม
หนึ่ง แบบ หนึ่ง หนึ่ง แคมเพน อะไรเงี้ย อืม
เตรียมยากให้มันเลยความหวังของฉัน
ดี เอ็ม มันหนักอยู่
อืมใช่เข้าใจอยู่
มันยาก มันยาก
อืม แต่ถามว่าสนุกไหม นี่ค่อนข้างแบบ เออ ประทับใจกว่าที่คิด อะไรเงี้ย
อืมติดใจอยากเล่นต่อ
<chuckles>
ติดใจเลย
อืม คุณชาเป็นไงบ้างวันนี้?
เออ สนุกมากครับ สนุกมาก
อืม คุณชาเล่น สองโต๊ะเนาะ
อืม โอ้โห
สอง โต๊ะ ผมเกิดเอา character พาไปใส่ที่โต๊ะนู้นไว้
โอ้โห
เกือบไปนิดหนึ่ง
<laughs>
<chuckles> ดีนะเบรกตัวเองไว้ก่อน บางทีผมก็สับสน status ตัวเองอะ เอ๊ะ นี่ status สมัยเป็น Orc หรือว่าสมัยเป็นมนุษย์วะเนี่ย
อ๋อไม่งงด้วยสินะ
<chuckles> มี มี มีสะดุดบ้างครับ ตอนนั่งดู character sheet ตัวเองอะ
อืม
อืม โอ้โฮ แต่สนุกจริงอะติดใจจริง
เออ โอ้ตื่นเต้นนะ
จริง ๆนี่ไม่มีปัญหาเรื่องบรรยาย แต่ว่าแบบ
อือ ๆ ๆ
กฎอะ นี่จำไม่ค่อยได้ อืม แบบถ้าจะเป็น
อืม
ดี เอ็ม เอง อะไรเงี้ย เออ จำกฎจำอะไรไม่ได้ ทำไม่ ทำไม่เป็นอะ อืม
บางทีมันก็เป็นกฎไหลครับ แต่ถ้าจำแบบคร่าว ๆ เกือบหมดได้ก็โอเค
ก็ดีไง อืม ไม่งั้นมันตะกุกตะกัก
ผมเองก็ไม่ได้เป็น ดี เอ็ม ที่แม่นกฎมากขนาดนั้น
อืม
อืม
บางอันก็ไหล
อยู่ที่
ๆ บางอันก็ถาม
อืม
เยอะ
เดี๋ยวน่าจะมีโอกาสได้นัดกันน่ะ เดี๋ยวลองหาจังหวะดู
อ่า
ลองไอ้นี่ทำคลิปแล้วลองดูแบบ เซอร์เวย์
อ่าโอเคโอเค
ก่อน
อือ ๆ
อืม ว่าเป็นไงคุ้มค่ากับการลงทุนลงเวลาหรือเปล่า
อืม
ใช่ อืม
อย่าลืมโฆษณา ให้คนให้คนในช่องมาดูด้วยจะได้แบบเออ
โฆษณา ได้
โอเคกันหรือเปล่าทุก
เสนอ
ๆ
คนคนอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในช่องผม
อาได้ๆ
จริง ๆนี่รู้สึกแบบว่าอยากทำสรุปเนื้อเรื่องเลยอะ แล้วก็เอาภาพแบบเอาภาพมา มาแปะ มาแปะเฉย ๆ แล้วก็เล่าอะ แม่งน่าจะมันมากเลย
อ่า
อืม
ได้ได้
เดี๋ยวดู อืม แต่แม่งสนุกจริง คือคือรสชาติเวลามันเถียงกัน
อืม
เวลามันคุยกัน หรือว่าแบบ
อืม
จังหวะอะไรบางอย่าง อะไรเงี้ย เออ อืม
คุณเลเป็นมาชิลเลย
เออ เหมือนมาชิลอะเออ
มาชิล
จริง ใน Dungeon Meshi ไอ้เหี้ยเอ๊ย
<chuckles>
<laughs> แล้วผมไปชิวชักปะ
<chuckles> ตีกันอะ ตีกันอยู่นั่นแหละ <chuckles> มัน มัน มันจริง ๆ ไม่ได้วางคาแรกเตอร์แบบให้มาทะเลาะกันหรอก แต่ว่าเหมือนแบบมันมีช่องแบบ ถ้าเป็นคนอย่างงี้น่าจะไม่ชอบคนประเภทนี้อะ
อืม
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 อืม ๆ
ใช่
ผมแค่บอก
แต่ก็ไม่ ไม่ได้เก่งพอที่จะแบบคิดได้
ผม
ก็ต้องหันไปหาใครสักคนที่น่าจะพอเชื่อถือได้ ซึ่งเหมือนเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ข้างหลังเรา แต่ก็แบบนะ
พระพุทธรูปก็ขึ้นชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปอยู่แล้ว
อืม เออ ก็นิ่ง กูละท้อ
อืมนิ่งเงียบ
อือ ๆ
อืม
เออ Reference มาจากพระถังคำสั่งเหรอเนี่ย
โอ้โห
เหรอ
มีเล็บด้วยเหรอ
เหรอ จริงอะ
เมื่อก่อนดูไซอิ๋วบ่อยครับ เลยแบบจริง จำ จำติดหัวมา
อ๋อ
อ๋
บ้าง
อ๋อ
อ
อืม
สยิวเวอร์ชันไหนครับ
โอ้โฮ มันหลายเวอร์ชันมากเลยอะ ผมไม่รู้อะ <chuckles>
<laughs>
ไม่รู้ตัวเองเวอร์ชันไหน
โอ้ผมดูเวอร์ชันเท่าไหร่วะหนึ่งเก้าเก้าเท่าไหร่นี่แหละ
<chuckles> ผมไม่ได้จำเลย
อืมพอแบบแบ็กมิดมามันก็มีคนมาแชร์ว่ามันมีไซอิ๋วนี่อยู่ใน YouTube นะ
อ
<chuckles>
เฮ้ย จริง
า
ๆ เออ ทั้งคุณเมย์กับคุณชานี่ก็แฟนเกม Souls นะเนี่ย เออลืมบอก
อืมอ๋อ
ชอบ อืม
อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะครับผมเล่น
แต่น่าจะยังไม่ได้
Dark Souls ผมเล่น
<chuckles>
<chuckles>
Souls-like ครับ
ชอบ ชอบ ชอบกันหมด เออสาม
อ๋อ
คนนี้น่าจะแบบคุยกันถูกคอ อืม
โอเค
แค่แบบ สอง คนยังไม่ได้เล่น
อืม
Black Myth มั้ง อืม ใช่
อืม ๆ
อืม
อ่า
งั้นก็ ประมาณนี้ไหม มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อืม
จะได้ โอ้ ห้าทุ่มครึ่ง จะได้แบบแยกย้ายไปทำภารกิจเผื่อมีคนมีงาน
ใช่ใช่
มีอะไรเพิ่มเติมไหม หรือว่าแบบอยากได้อะไร
มีอยากพูดอะไรหรือเปล่า
อืม เก็บ เอานะ
เงียบนะ
อยากเล่นอีกครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นไฟต์ไอ้นี่
เออ
ไฟต์แบบว่า
โทร
Intense กว่านี้คงจะมัน
เออว่ะ เรว่าสนุกว่ะ
แต่ว่าต้องรอหาโอกาส
ผมอะ ผมอยากเล่น
รอเวลา
ผมรอเลยอย่างใจจดใจจ่อ
อืม เดี๋ยวลอง เดี๋ยวหนุ่ม ๆ กับ เออ เรเนี่ยแหละตัวดีเลย กูแม่งไลฟ์ทุกวัน เดี๋ยวเรพยายามดูจังหวะที่แบบ เออ ถ้าหนุ่ม ๆ ว่าง อะไรเงี้ย มาจังหวะได้พอดีแล้วอยากพอดีอะ
อืม
เดี๋ยวเรจะพยายามหาเวลามาให้อืมใช่
โอเคโอเค
อือ ๆ ๆ
อืม ๆ งั้นก็ คุณซากิก็ถ้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมแบบรูป หรือว่าอะไร หรือมันมีปัญหาตรงไหนก็ทักมาได้นะคะนะ เผื่อจะได้ช่วยประสานแล้วก็ดูให้
โอเคโอเคครับ
เพราะว่าต้องทำคลิป อืม งั้นก็ประมาณนี้ครับวันนี้ อืม
โอเคครับ
แยกย้ายไหม
โอเคครับ
หรือยังไงกันดี?
<unintelligible>
อืมๆแยกย้าย
แยกย้ายครับบ๊ายบายครับทุกคน
โอเคครับบ๊ายบาย
ครับขอบคุณ
โชคดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
สนุกมากครับวันนี้
สนุกมาก สนุกมาก
สนุกมากขอบคุณครับ
<chuckles>